สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่กับช่องเกษตรผสมผสานเนาะ ช่องเก่าช่องเดิมของหลานนี่แหละค่ะ หลาก็อยากเฮ็ดอยากอันนี่เนาะอยากเอามาถ่ายแชร์ประสบการณ์ให้ พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้หลาจิไปฉีดพ่น บำรุงต้นพริกเนาะ บำรุงต้นพริกให้ออกดอกออกหน่วยเนาะพี่น้องด้วยนี่ ผงชูรสเนาะนี่ค่ะชีเป็นตาหยังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ในถังเนี้ยหนูผสมไปแล้วเนาะผงชูรสหนึ่งช้อนกับน้ำ น้ำหนึ่งถัง อันนี้หนู ที่เห็นน้ำเหลือแค่นี้คือหนูฉีดพ่นไปบ้างแล้วเนาะหนูก็เลยเอามาให้พ่อพ่อแม่แม่ดูคือหนูผสมไปในนี้แล้วเนาะค่ะ ใช้ผงชูรสตัวเดียว อันนี้น้ำหมักขี้วัวเนาะพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะค่ะ ปุ๋ยในสวนหนูก็จะมี แค่นี้เนาะแล้วก็ไอ้ที่ขับไล่แมลงเนาะจะเป็นน้ำมะกรูดน้ำกระเทียมอย่างเงี้ยนะ หนูก็จะทำฉีดพ่นเรื่อยเนาะ น้ำกระเทียมนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นไข่เนาะเมื่อวานฉีดพ่นไปแล้ว วันนี้ไม่ได้ใช้จะใช้ ชูรสตัวเดียวเนาะค่ะ ชูรสตัวนี้ ทำการฉีดพ่น พี่น้องสังเกตเบิ้งดำปีเนาะค่ะ อันนี้ใช้งานได้ เข้มข้นมาก แต่หนูทำการลดไปแล้วเนาะ อันนี้หนูกองหนูกองไว้เพื่อใช้งานเดี๋ยวหนูจะเอามาตรงนี้เนาะค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ แดดก็ฮ้อน ผักก็เหี่ยว เหี่ยวปานใดก็ได้ปลูกขึ้นเก่าพี่น้องเนาะคนมักปลูกเนาะค่ะ คนชอบปลูก พี่น้องเมืองกระถาง กระถางที่หนูถ่ายออกเนาะ ถ่ายออกเพื่อฉีดทำการปลูก ในรอบต่อไปแล้วค่ะนี่ ถ่ายออกกำลัง จะได้ใส่งานปลูกเนาะค่ะ แดดก็ฮ้อน ฮ้อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะพา ไปฉีดพ่นเนาะ ฉีดพ่นพริกนี่ค่ะ นี่ไปเลย แดดกี่ซ้ำไหนพี่น้องผักอีตูก็งามงามผักอีตูก็ได้เนี่ยพี่น้องเบิ่งถึงแดดถึงเหี่ยว ปานนั่นก็อัน นี่ค่ะ แตกกิ่งแตกหยังได้เนาะค่ะนี่ งาม หนูจะฉีดพ่นเบิ่งพริกต้นนี้ นี่ อันนี้ผักผักซีลาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พริก อยากให้ออกดอกออกหน่วยเขาก็ฉีดพ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะหนูจะใช้แค่นี้แหละ หมายถึงตัวบำรุง อันเหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งกระหน่วยดูค่ะนี่เขาก็ฉีดพ่นเลยเนาะค่ะ บำรุง ถ้าเขามีไข่ผสมเขาก็เฮ็ดไข่น้ำแต่ว่าหนูก็ได้ฉีดไปแล้วเนาะเมื่อวาน เมื่อวานถึงคลิปก่อนๆเนาะค่ะฉีดได้หมดเนาะผักอีตูจังซั่นน่ะค่ะ นี่ล่ะก็ฉีดมื้อเดียวเนาะ ฉีดได้หมดเลย อันนี้คือคือต้นกล้าพริกเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่แบบนี้เนาะ ฉีดได้คือกันค่ะแมลง เต่าทองนี่เริ่มมาอีกแล้ว เนาะค่ะ อ่าก็ฉีดได้แบบนี้เนาะ ฉีดบำรุงเนาะ ให้แตกรากให้มีรากฝอยเนาะ บำรุงต้นบำรุงรากเนาะค่ะ หนูก็บ่ฮู้ดอกว่ามันมีสารอีหยังแน่แต่ว่าหนูใช้กับพริกกับอะไรแล้วมันก็โอเคเนาะ จังสะระแหน่แบบนี้เด้อพี่น้องหนูก็ใช้เด้ ชูรสเนาะ ชูรสผสม ละลายในน้ำนี่ค่ะ พริกต้นมูนี่หนูก็ใส่คือกันค่ะนี่ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเนาะ นี่ค่ะ มูนี่ผักซีจีนเนาะค่ะ อากาศร้อนแบบนี้ บ่ต้องถามหาหรอกค่ะพี่น้องเอาแต่แค่ว่ามันงอกขึ้นนี่ก็ดีใจแล้วเนาะมันร้อนคักค่ะ บ้านพ่อพ่อแม่แม่ฮ้อนคือจังบ้านหนูบ่เนาะ ฮ้อนคักขอแค่เป็นต้นเป็น นี่ขึ้นมานี่ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่าอย่าอย่าคิดไปถึงว่าจะได้กินเลยแต่ว่าถ้าเป็นขนาดนี้ถ้าเรามีร่มเงาให้เขาได้กินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตตอนที่เขาใหญ่อีกเนาะค่ะพี่น้อง วันนี้จะพามาฉีดเนาะ กำลังแตกใบใหม่ค่ะพี่น้องเนี่ย มันก็อยู่ในจุ่มเดียวกันหลาก็เลยบ่ได้ถอนเนาะฉีดพ่นด้วยผงชูรส อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันเนาะค่ะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง กำลังเขียว กำลังเขียวเนาะพี่น้องเนาะนี่ผักอีตู นี่จังพุ่มนี่ กำลังเขียวเลย พริกนี่กำลังแตกดอก ฉีดไปเลยเนาะ ฉีดไปแบบนี้เลยพี่น้อง เขากะ ถ้าเขาบ่มีวัตถุดิบถ้าเขายังหาบ่ได้บ่มีเอ็มร้อยบ่มีไข่เขาก็ใช้ผงชูรสได้เนาะค่ะ นี่ อันต้นนี้ทั้งหยิกทั้งหยังสิคืนให้หนูบ่นี่พริกนี่เดี๋ยวหนูจะทำการฉีดพ่นไปก่อนเนาะ ถ้าประมาณอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกัน นะคะ บำรุงเนาะ ฉีดไปเปิดด้วยพี่น้องเด้อถ้าใบมันแก่แบบนี้เขาก็เด็ดออกได้ค่ะพี่น้อง เด็ดออกได้เลยนะคะนี่ ใบมันแก่มันเหลืองให้เขาออก ยอดออกหน่วยแล้วค่ะนี่ ออกยอดออกหน่วย เสียงกรอบกรอบกรอบนี่ เด็ดออกได้เลยค่ะนี่ ฉีดพ่นเนาะ นี่ค่ะ บำรุงด้วยผงชูรสอย่างเดียวเนาะค่ะเนี่ย เด็ดออกได้เลยใบเหลืองๆถ้าสังเกตว่าเห็นเป็นใบเหลืองให้เขาแตกใบไหมค่ะพี่น้อง ไม่ต้องไปย่านเขาตายเด้อค่ะ จังพริกต้นนี้ นี่ค่ะ พริกต้นนี้เนาะค่ะนี่เก็บแล้วเก็บอีกล้นแล้วล้นอีกเนาะค่ะฉีด ฉีดเนาะค่ะ ฉีดไปเลยบำรุงเขาเนาะ แม่นค่ะ อันนี้หนูจิจะเน้นในการฉีดพ่นพริกเนาะค่ะ จะเน้นในการฉีดพ่นพริกให้เขาแตกยอดไหมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใบหยิกใบงอ พุ่มน้อยๆ พุ่มน้อยๆก็เป็นดอกเขาบ่ใหญ่แล้วค่ะนี่ บ่ใหญ่ ไปฉีดพ่นสักประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็มาดูกันเนาะค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ มาดูกันได้เลย บำรุงต้นบำรุงดอกเนาะให้ออกดอกออกหน่วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใบอ่อนสังเกตได้จากใบอ่อนกำลังแตกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ใบอ่อนกำลังแตกกำลังออก จากน้อยก็ติดดอกเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูต้นพริกที่เราเพาะกล้าใหม่เนาะปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะซืนเนาะ ซืนพีวีแล้วก็ฉีดพ่นได้เนาะค่ะนี่ ถ้าเรามีพริกกินสักสิบต้นเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ เต็มบ้านเต็มเมียง มะเขือเทศเนาะค่ะฉีดพ่นได้เนาะ ฉีดพ่นไปเลยเนาะค่ะเนี่ย มีปัญหา ผักไส้ก็เริ่มหลายแล้วพี่น้องนี่หน่วย บ่ทันได้เก็บอยู่ค่ะ ผักไส้ เก็บไปหุ้นนั่นไปขายตลาดนัด เริ่มเป็นหน่วย นี่ หน่วยแก่เขาเนาะค่ะตกใส่นี่ นี่มะเขือ มะเขือเจ้าพระยาเนาะค่ะนี่ ฉีด ฉีดพ่นได้ ต้องมีผ้าสแลนเนาะพี่น้องเนาะถ้าไม่มีผ้าสแลนลำบากมากแล้วร้อนดินก็ร้อน ดินร้อนแล้วผักก็เหี่ยว ดินร้อนแล้วผักก็เหี่ยวเนาะมันสู่แดดบ่ได้พี่น้อง ร้อน ร้อนคักเนาะค่ะ นี่ฉีดแล้ว ฉีดแล้วก็จะเป็นสดชื่นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นสดชื่นเนาะ ฉีดให้ออกดอกออกหน่วยไหมค่ะพี่น้อง บำรุงเนาะมีเวลาเขาก็มาเด็ดใบเด็ดหยังออกเนาะจ้ะ หลากับบ่มี อย่างมาอัปเดตก็คือบำรุงไปก่อนเนาะวันนี้ต้องไปขายของเด็กปิดเทอมอีก นี่เนาะค่ะนี่ใบเหลืองๆนี่ เด็ดออกได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเสียงกรอบป๊อแปะป๊อแปะนี่ ใบกรอบเนาะ เด็ดออกได้เลย มันจะเป็นการสะสมเนาะสะสมเพี้ยแมลงเต่าทองเนาะที่หนูติดกับป้ายเหลืองๆนะคะ เต็มเลยเนาะจ้ะ เก็บออกได้เลยค่ะนี่ อันนี้กับบ่มีแล้วเนาะหลังจากที่ได้ซื้อกาวมาติดเนาะค่ะนี่นได้ซื้อกาวมาติดวันนี้กี่ได้เก็บเก็บปักพริกไปตำส้มก่อน เด็ดออกได้เลยเนาะใบเหลืองๆมื้อนี้บ่ทันได้ปลูกผักเด้อพี่น้องเด้อหลากับพาเขามาชมสวนตอนสายๆแล้วค่ะเนี่ยมาชมสวน มาชมบักพริกปลูกไหมการปลูกพริกเนาะเด็ดยอดออกแบบนี้เลยค่ะพี่น้องอันนี้คือต้นแข็งแล้วเนาะนี่ ต้นแข็งแล้วแข็งตั้งเลย ก็คือติดแล้วว่างั้นเถอะนี่ค่ะ ติดแล้ว ผู้ใดมีเบี้ยบักพริกปลูกจากสิบต้นพี่น้องกินบ่ทันค่ะลาก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่เนาะค่ะ ฝากติดตามรับชมให้ลากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลานเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางอุบลอุดรขอนแก่นยโสอยู่ทางใดฝากกดติดตามให้หลานเด้อจ้า มาเว้ามาคุยเป็นเพื่อนหลานเนี่ยวันนี้เด็กน้อยปิดเทอมเราก็จะมีเวลาเข้าสวนเต็มที่เนาะหลานก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ